อยู่อุดรธานีค่ะ แม่ มันมีมือสุดท้ายของน้องหญิงที่อยู่อุดรนะคะเดือนหน้ามาใหม่ค่ะ ขายของกับบดี บดีกับบซื้อ ไปค่ะ สีเหลือลูกค้าอยู่เจ้าหนึ่งนะคะ อยู่ด้านนอกมาเมืองว่าเพิ่นสิซื้อบ่ซื้อค่ะ บ้าน พนังรถสามหล่อมาเลย ให้โซ่แห้ง ปวดมา นั่งรถสามหลอกเครื่องเหมาไปเลยนะคะ สบายค่ะ ท่านบ่ละ ไม่ทันจ้อย บ่ทันจอยนะคะ โอ้มีความสุขค่ะ อาสอแล้วมีความสุขค่ะแล้วใส่ชุดลายเสือนะคะ มีคนขับรถหายแล้วนางเล่นโทรศัพท์เสืออยู่ อันนี้ถนนนิติโยนะคะ ถนนนิติโยนิตโยเออพูดผิดนะนิตโยนะคะ เฮาสิทะลุพูดทั้งกุจจาพอแล้วค่ะเพราะว่าสิไปหาลูกค้าจุดสุดท้ายของมือนี้นะคะแล้วก็สิไปนางหลบนางบัวลำพูค่ะ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศวันอาทิตย์นะคะอันนี้คือวันอาทิตย์นะคะ อุดรไม่ค่อยปิดร้านค่ะจังหวัดอื่นอาจจะปิดแน่แต่อุดรไม่ค่อยปิดนะคะเราก็ทำตามหัว ความสุขไม่จำเป็นต้องดูหรูนะคะ สำเนียงก็มีความสุขได้นะคะ น้องหญิงออกสายก่อนแซงสามรอไปก่อนนะคะ แซงอสอไปก่อนค่ะ ต้องไปค่ะ ฝั่งขวามือก็สิเป็นเอ่อ โรงแรมเจริญโฮเทลนะคะชื่อดังค่ะ ของอุดรธานีค่ะดิฉันอันเหยียบเบรกตรงนี้ละค่ะรถส้นขั้นเก่า เหยียบเบรกค่ะเพราะว่าเนี่ยไปเห็นว่ามีไฟแดงนะคะเหยียบเบรกกระทันหันค่ะรถคันเก่ารถคันข้างหลังมาบอท่านค่ะก็เลย ส้นสักหน่อยค่ะแต่ก็บ่เป็นอย่างค่ะ เลี้ยวขวานี่จะไปบขสแล้วก็ไปเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานี อย่างนี้ก็ตรงไปได้เลยนะคะ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศเมืองอุดรผลอสอพันไปทางผลหลังพันไปทรายแล้วค่ะ บี มาปวดหัวก็ดีแล้ว รถ ตู้อุดรหนองคายค่ะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ผู้ขายเป็นยังไงมาเนี่ย เอาแล้ว อืม เปิดวอ บ่มีหยังค่ะ ต้องไปค่ะ อันนี้วันอาทิตย์อุดรธานีค่ะอาจจะเงียบเหงาในจักหน่อยนะคะเพราะว่าคนกับสิพักปรุงผักผ่อนนะคะ คนเที่ยวก็ไปศูนย์การค้านะแม่เนาะ เราก็เห็นงานปกติค่ะ ร้านอะไรรถกับปิดหลายมันก็เลยเงียบในจักหน่อย ถนนเส้นนี้ร้านอะไรรถหลายค่ะ ตรงไปค่ะตรงไปค่ะ เนี่ย วันนี้วงเวียนน้ำพุบ่ปิดนะบ่เปิดนะคะเมื่อวานเปิดวันนี้บ่เปิดค่ะ วันหยุดเพื่อก็หยุดคือกันค่ะ วันหยุดเพื่อก็หยุดคือกันนะคะ ไปค่ะไป หมายเลขหกรถไฟฟ้านะคะ คุณนะ ดิฉันก็สิไปก่อนนะล่ะค่ะสิไปก่อนนะคะ ตรงไป ฝั่งนี้ก็สิเป็นหม่องขายเสื้อผงเสื้อผ้านะคะหลายหลายแล้วก็ร้านทองค่ะ เนี่ยร้านทองยาวอัดลาดค่ะ มีแต่ทองกับทองค่ะร้านขายทองแต่เขาก็ปิดนะคะ ก็เลยเงียบในจักหน่อยค่ะเพราะว่าวันอาทิตย์เขาก็สิปิดพักพงพักผ่อนนะคะ ตรงไปค่ะตรงไปค่ะ ถนนอำเภอ อู้ถนนสนิงยาวอันหลาดเลย ใกล้เติบ ไกลเติบค่ะ ที่ขนมเกี๊ยบกุ้งค่ะซื้อมาแต่งานเมื่อคืนค่ะ วัดบ้านเชียงพินค่ะ ยุงมาล่าเมื่อคืนนะ เขาทำมันได้กินอยู่แม่ เขาจะงาน ถนนที่นินตรงดีแฮงเนาะ ต้องอาลาดเลย ตรงขักตรงแหน่ต้องอีหลี ยาวอัดลาดเลยนะคะ นี่หอดแล้วเนี่ยถุงสีเมืองค่ะ ถุงสีเมืองก็คืออุบลนะคะ ถุงสีเมืองเขาเป็นร้านกิจกรรมนะคะ ฝั่งที่หนึ่งก็จะเป็นศาลหลักเมืองค่ะ อืม ไม่เสียแล้ว ฝั่งขวามือถุงสีเมืองนะคะ มองจอดรถก็มีพอ เป็นลานเวลาเขามีอัน งานค่ะ งานกระทรวงกษัตริย์นะคะ รถก็ดีมาขับสาย ไฟแดงหาออกซ้ายได้ค่ะอนุมัติค่ะ เพราะว่าหยังเอา บ่ได้เว้ย ได้หรือบ่ได้ปะ ให้ไปหรือเปล่าวะ เดี๋ยวมือจะแทรกคันนี้ไป อ๋อมันจะแทรกคันนี้ไปได้ก็ไปได้ จบ ตรงไปนะคะ ฝั่งซ้ายมือภาษีเป็นพิพิธภัณฑ์ ม่านเชียงนะคะ เนี่ยพิพิธภัณฑ์ สถานศึกษาวัฒนธรรมอุดรธานีค่ะแล้วก็จะเป็นหนองประจักษ์นะคะ ใหญ่ๆเลยค่ะซึ่งเป็ดหน่อยอยู่หันค่ะ ฝั่งขวาไปขวามือก็จะเป็นโรงพยาบาลศูนย์อุดรหนองประจักษ์ค่ะ หนองประจักษ์อยู่กับโรงพยาบาลค่ะอยู่ติดกัน อืม ตำรวจ อืม เขาทำอะไรเนี่ย ดูซิ อ๋อดอกไม้ อ๋ออยู่ต้องขำวาจ้ากดเยอะเรื่องก็อยู่นี่นะคะ วัดนี้วัดใหญ่มากเลยนะ วัดโพธิสมโพธิ อ๋อวัดวัดหลวง วัดหลวงค่ะ โพสี อันนี้ก็วีที่วีที่แหนมเนืองนะคะ วิธีแหนมเนืองค่ะอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะไอ้ฝั่งขวามือค่ะ วิธีแหนมเนืองเก่านะคะ เจ้าเดเจ้าดีเจ้าเด่นที่อุดรธานีค่ะฝั่งนอกอะ ทางไปคลอนแกลแลนนะคะ นี่ตลาดเพิ่น ตลาดโพสีนะคะก็ซื้อคนขายของหลายหลาย แสงทองมาร์เก็ตฝั่งซ้ายก็มีตลาดคือกัน แต่กับคนบ่ค่อยหลายคือ ฝั่งคุณนะคะ ขายตาแรง กะเพราหมูกรอบ พี่ต้นไก่ทอด เขียวค่ะ ไป เดี๋ยวตำรวจมาทีหลังค่ะ อือหือ มาทำถนน เขาต้องออกไปทางลัดนะคะโยนทางค่ะ อันนี้เป็นหนองสำโรงนะคะ เขาออกซ้ายค่ะเพราะว่ายังเขาทำถนนเขาปิดนะฮะ เขาปิดถนนเขาก็ออกไปทางซ้ายค่ะ เราจะเอาทางซ้ายนะคะ ปิดถนน นี่ ออกไปทางซ้าย ก็ถนนใหญ่แค่เก่าค่ะเพราะว่ามันเป็นทางลาดนะคะ ทางพันหลายหลายอุดรฝนก็สิตกค่ะแม่ มาแรงบ่ผ่าค่ะตกแท้แน่นอนค่ะ หน้าฝนกะสิ ฝนหลายในจังหน่อย ตรงไปค่ะ เอาสาวถนนเลี่ยงเมืองนะคะ อืม สายเลี่ยงเมืองนะคะ เฮ็ดทางค่ะเขาจะหนักน่าจะขยายทางเออเป็นวัน วันเวมั้ง อาจสิแบบเพราะว่ามองท่องเที่ยวมันหลายบางทีพักบาร์เยอะนะคะถนนสายนี้ค่ะเรียงโมเรียงเมืองนะคะอาจจะทำถนนคู่ขนานอะไรประมาณนี้ คู่ขนานฝั่งนู้นก่อนแล้วค่อยมาทำฝั่งนี้นะคะ คิดว่าจะแมนเพราะว่าสังเกตเอ่อท่อระบายน้ำมีสองฝั่งค่ะของฝั่งผุนค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เสื้อค่ะ เสื้อน้องหญิงค่ะ ไปค่ะ อืม ทำทางลัดเหรอ นี่สินะคะสิตรงไปหนองบัวลำพูนะคะ อืม งูเขา ขนส่งบขสอยู่ฝั่งขวามือค่ะแม่บขสสองค่ะ ฝั่งขวามือนะคะ อืม นี่มา วีพีสองพิทยาพันธ์ เนี่ยไม่อยู่นี่หรอ อืม ค่าแกงสามสิบเก้าบาทเอง ฝั่งขวาแมคโครค่ะ มีเครื่องบิน กุดจับ เลี้ยวขวา น้องขึ้น เสีย ไป ไปแค่ ดูซิเราส่งให้เขาได้หรือเปล่าว้าวส่งได้อยู่ รอสักครู่นะคะผักกาดสีไฟเขียวนะคะ รอสักครู่ก็สิไม่ไฟเขียวคืนค่ะ ไฟแดงเนี่ยนานเหลือเกินนะคะ ฝั่งขวามือจะเป็นวุ้นถาวรค่ะลูกค้าอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปหาลูกค้าแล้วก่อนนะคะ ไปหาลูกค้าก่อนนะคะ ก่อนจะไปหาลูกค้าขออนุญาต ทิ้งเห่านะคะ เอ้าเกิดอะไรขึ้น รถคันไหน บีบแตรเพื่ออะไรคะ ร้านพันปิดบอกมึงกันนะ ยันรับปิดวันอาทิตย์เดี๋ยวละ มันก็สิญญาเขานะคะ แอบส่องก่อนว่าเขาปิดหรือเปล่าวันนี้วันอาทิตย์นะคะ แล้วตัวเขาบอกว่ามึงก่อน บ่ปิดเปิดอยู่ เปิดอยู่ค่ะ ไปได้ เรียวนี่นะคะ เดี๋ยวจะจอดเซเว่นจักหน่อย ซื้อกับข้าวกินกันค่ะ เขาเอ่ยว่าห้องทองนะคะ เอ้า ไปใส่ละลานกับเขาอยู่นี่ เอ้า ไก่อ๋อเขาย้าย เขาย้ายไก่ทอดกับตัน เตี๋ยวไก่วะบ่มักเลยวะ ดิฉันไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวไก่เลยไม่รู้เป็นอะไร ไม่ค่อยชอบนะคะ จะอร่อยแค่ไหนดิฉันก็ไม่ค่อยชอบอะค่ะ ไม่กินดีกว่า ไม่กินดีกว่ามั้ง โอ๊ยเขาพัฒนิกขายมั้งค่ะ อ๋อเป็นขายแล้ว ขายแล้วไก่ทอด ไม่เอา ทำงานดีกว่า เอาตอนนี้ค่อยไปกินนะคะ เรียบร้อยแล้วไปเจอกันที่หนองบัวลำพูนะคะเพื่อนๆค่ะ น้องหญิงจะพาเที่ยวหนองบัวลำภูค่ะทริปอุดรทริปสุดท้ายแล้วนะคะของเดือนนี้ค่ะเดือนหน้า จึงพอกันใหม่นะคะน้องหญิงสีอำราพาจากไปก่อนค่ะไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ